สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับผม นี่แบบมาชมหนูแผงเผือกนะครับ นี่อายุ 2-3 เดือนนะครับ มีตัวโตตัวเล็กนะครับ อันนี้เมียล้วนนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคลอดแล้วด้านในนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็คลอดวันนั้นเห็นเมื่อวานเห็น ลูกเขาวิ่งออกมาเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เมื่อวานเห็นออกมาวิ่งเล่นนะครับ ประมาณ อายุสักเดือน หนึ่งนะครับ เห็นวิ่งออกมาเล่นนะครับ นี่แม่เขา ตาแดงๆนี่ครับเนี่ย แอบอยู่หลังเสาเนี่ยนะครับ ส่วนมากกลางวันเขาจะอยู่ในบ้านนะครับหนูแผงเผือกเนาะ กลางวันเขาอยู่ในบ้านนะครับ กลางคืนนี้ออกมาเต็มเลยนะครับ กลางคืนนี้ออกมาเต็มเลยนะครับผม มารอกินอาหารนะครับได้เวลาให้อาหารนะครับ อันนี้มีมันจะเป็นตาดำเป็นตาทับทิมนะครับนะ มีห้าตัวนะครับผม แบ่งขายไปบ้างก็มีนะครับนะ คนก็จอง เอาไว้เลี้ยงดูเล่นก็หลายคู่อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยขายนะครับผม ก็พยายามจะขยายไปเรื่อยๆนะครับหนูขาวเนาะ เลี้ยงดูเล่นนะครับ คนชอบมาดูครับ สีสวยดีแปลกดีนะครับ มีตาแดงตาดำครับผสมกันนะครับ อันนี้ก็ข้างล่างตาดำครับ นี่เป็นตาแดงครับนี่ตาแดงตาแดงแป๊ดเลยนะครับ เงี้ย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 นะครับ ก็มาดูที่ฟาร์มได้ครับ มีให้ดูหลายรูปแบบนะครับ นี่เป็นหนูคอนโดนะครับหนูคอนโด อันนี้ว่าจะทำเป็น ห้องเลี้ยง1 ต่อ 1นะครับ1 ต่อ 1นะครับ เพิ่งเดินระบบน้ำใหม่นะครับ เดินระบบน้ำใหม่ เพิ่งเสร็จเมื่อวานนะครับ ใส่แผ่นใส่เพิ่นเอาบ้านใส่ ถาดอาหารใส่นะครับ จุกน้ำ กระต่ายนะครับ ต้องเดือนนะครับ ที่ใช้นะครับ ก็มี ข้างละ8ห้องนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะครับผม มีให้ดูหลายรูปแบบนะครับโน่นนั่นก็คอนโดเรานะครับ เปิดนิดนึงนะครับ ดูงานได้นะครับ อันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นแผงเผือกนะครับ น่าจะเป็นหนูแรดนะครับหนูแรด น่าจะเป็นหนูแรดนะครับ เข็นรถเข็นไปดูแป๊บนึง เดี๋ยวรถเข็นไปดูแป๊บนึง อันนี้ก็แผงเผือกนะครับ อันนี้ตัวพ่อมันนอนหลับนะครับ นี่อันนี้ก็ตัวพ่อครับไซโล ใส่ประมาณ1 กิโลนะครับตัวผู้นะครับ ใช่ไหมเอ่ยอ๋อตัวเมียครับตัวเมียมีนมนะครับมันจะให้ลูกนมลูกเราออกมาเล่นนะครับ ตัวเมียครับมันจะตัวนี้เพิ่งคลอดนะครับ อันนี้เป็นหนูแรดนะครับเป็นบนแรดนะครับแตกต่างกันมากครับขนาดตัวนะครับตัวเต็มที่ ไม่ถึงครึ่งกิโลแต่ตัวนี้เป็นโลนะครับ นะครับ เรื่องตัวเมียครับนี่สังเกตดูนมเขานะครับ นมเขานะครับ นี่นมเขา ลูก น่าจะออกวิ่งตอนกลางคืนนะครับ สงสัยอยู่ในบ้านนั่นแหละนะครับ มาดูมาเล่นได้นะครับ นี่ตัวเมียนี่นมเขานะครับ เห็นไหมครับนี่นมเขา เป็นพวงเลยนี่ครับ จะไปนู่นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับชีวิตจะเป็นนี้เหมือนกันครับ